อัปเดตข่าวนะคะของสาวๆ blackpink ค่ะ ช่วงนี้ก็มีงานในเกาหลีกันแทบจะทุกคนนะคะ จะมีก็แต่ลิซ่าค่ะที่อาจจะเงียบๆอยู่นะ แต่ว่าล่าสุดค่ะก็มี Blink นะคะ Direct Message ค่ะ ไปถาม ซี อี โอ ของทาง Bvlgari กันเลยทีเดียวนะคะ ถึงความคืบหน้าค่ะของโปรเจกต์โปรโมทลิซ่านะที่เคยพูดเอาไว้ค่ะ สรุปเนี่ยจะมาตอนไหนคะ ซึ่งคุณคริสตอฟ บาบินค่ะ ซี อี โอ ของทาง Bvlgari นะคะ ก็ออกมาตอบคำถามนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าใจดีมากๆเลยเนาะ โดยบอกนะคะบอกว่าอดใจรออีกนิดนะคะ แคมเปญลิซ่ากับ Bvlgari เนี่ยจะมาในช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็กำลังอยู่ในขั้นตอนปรับแต่งนะคะ และมันก็จะออกมาดีมากๆอย่างแน่นอนค่ะ งานของลิซ่านะรอไปก่อนนิดนึงนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ค่ะสามสาวเนี่ยก็มีงานอย่างต่อเนื่องมาให้เราได้ชมนะคะ เริ่มจากสาวโรเซ่ค่ะ มีไปขึ้นปกนิตยสารนะคะ คราวนี้ค่ะไปขึ้นให้กับนิตยสาร WKorea นะคะ ซึ่งก็มาทีเดียวค่ะ ถึง ห้า ปกกันเลยทีเดียวนะ ซึ่งตอนนี้ค่ะก็มีการเผยแพร่ภาพออกมาให้เราได้ดูกันแต่เนิ่นๆนะคะ เผื่อใครค่ะอยากจะจองเนาะจะได้รีบไปจองกันค่ะ เพราะว่าเป็นของเดือนพฤษภาคมนะคะที่จะถึงนี้ค่ะ เรียกว่าสวยๆทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าภาพหน้าปกที่ออกมาทั้งห้าปกเนี่ยเน้นเป็นภาพขาวดำนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าด้านในจะมีสีหรือเปล่านะคะ และเท่านั้นก็ยังไม่พอนะคะ ก็มีแอดโฆษณาค่ะของทางแซงโรลองออกมาด้วยนะคะ เป็นตัวรีบูตเซรั่มค่ะใครนะคะอยากจะสวยเหมือนกับสาวโรเซ่ค่ะ ก็ไปที่เคาน์เตอร์นะคะของทางแซงโรลองกันได้เลยค่ะ มีวางจำหน่ายแล้วนะคะ ส่วนของสาวเจนนี่ค่ะก็ไม่น้อยหน้าค่ะ เรียกว่ามีงานโฆษณามาใหม่ให้เราได้ดูอย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดค่ะก็เป็นแบรนด์เล็บปลอมนะคะ ที่ชื่อว่า Dashing Diva ค่ะ ที่เพิ่งจับเธอนะคะไปเป็น Global Muse คนใหม่นะคะ เมื่อไม่นานมานี้ค่ะ ซึ่งคราวนี้นะคะก็มีคลิปโฆษณาค่ะที่ทำออกมาได้สวยใสนะคะ สีสันเล็บเนี่ยน่าไปตามมากๆเลยค่ะ เรียกว่างานในเกาหลีนะคะก็มีมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ทั้งโซจูเนาะเครื่องดื่มวิตามินซีนะคะ มีไปขึ้นปกนิตยสารค่ะ แล้วก็มีแบรนด์เฮล่าตามมาด้วยโฆษณาเล็บนะคะของ Dashing Diva ค่ะ เป็นตัวล่าสุดนะที่เห็นค่ะ ส่วนด้านพี่ซูค่ะ งานนี้ก็คงจะไม่เป็นหมันนะคะ หลังจากมีดราม่าล่ารายชื่อให้งดฉายซีรีส์ Snowdrop ของเธอค่ะ ล่าสุดค่ะก็มีการโปรโมทนะคะของทางช่อง เจ ที บี ซี ออกมาแล้วนะคะ ถึงซีรีส์ต่างๆในช่องค่ะที่กำลังจะออกฉายนะคะ และหนึ่งในนั้นค่ะก็มีโปสเตอร์โปรโมทของพี่ซูออกมาแล้วด้วยนะคะ ก็อดใจรอกันอีกนิดนึงค่ะ เห็นว่านะจะเริ่มฉายนะคะ ตอนแรกในวันที่ สิบ กันยายนที่จะถึงนี้แล้วนะคะแอดก็มาอัปเดตข่าวสารค่ะ เรื่องราวของสาวๆ blackpink นะคะ เรียกว่ามีงานแน่นกันทุกคนค่ะ มาให้ติดตามนะคะกันอย่างต่อเนื่องตลอดเลยนะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า